กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการข่าวสามมิติผมสดจากเทศบาลตำบลวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับอำเภอเล็กๆที่ชาวบ้านที่นี่บอกว่าเป็นอำเภอที่มักจะถูกลืมนะครับ เนื่องจากว่าเป็นอำเภอที่ถูกแยกเข้ามานะครับอยู่ห่างจากอุทัยธานีประมาณสิบกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองและอยู่ห่างจากตัวเมืองชัยนาทพอๆกับห่างจากอุทัยธานีนี่นะครับ ขณะนี้น้ำท่วมได้แผ่เป็นบริเวณกว้างทั่วที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับที่ท่วมก็ท่วมกันไปที่ยังไม่ท่วมก็ต้องพยายามป้องกันอย่างเต็มที่อย่างเช่นที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีครับตอนนี้กำลังทำงานกันอย่างหนักไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมคล้ายๆกับที่ท่วมที่อำเภออินบุรีและพรหมบุรีก่อนหน้านี้ติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์สดจากอำเภอเมืองสิงห์บุรีครับคุณมนตรีครับ
ครับคุณกิติครับภายในอำเภอเมืองสิงห์บุรีนั้นถือว่ายังไม่ละความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้น้ำไหลบ่าเข้าสู่ตัวเมืองและย่านเศรษฐกิจนะครับถนนฝั่งซ้ายมือของผมนั้นมีน้ำไหลบ่าเข้ามาเยอะแล้วมีเพียงเกาะกลางซึ่งเป็นจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้เท่านั้นเป็นเสมือนผนังกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้าสู่ตัวเมืองและย่านเศรษฐกิจฝั่งขวามือของผมครับ ถนนที่ผ่านใจกลางเมืองสิงห์บุรีฝั่งซ้ายมือนั้นถูกน้ำท่วมไหลบ่ามาถึงแล้วนะครับเป็นทางยาวถือว่าหลายร้อยเมตรและลึกเข้าไปด้านในก็เป็นชุมชนซึ่งถูกน้ำท่วมตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจากที่นี่ไปจนกระทั่งถึงอำเภออินบุรีเลยทีเดียวการสัญจรของประชาชนในเวลานี้ก็คือใช้เรือหางยาวที่พายเข้าออกเท่านั้นส่วนเกาะกลางถนนก็กลายเป็นผนังกั้นน้ำนะครับแต่ว่าถ้าจุดใดที่เป็นเกาะกลางที่ต่ำก็จะถือว่าต้องเสริมกระสอบทรายขึ้นมาอีกชั้นเพื่อที่จะกันผนังกั้นน้ำไว้ได้นะครับส่วนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกซึ่งอยู่ติดชิดขอบแม่น้ำระดับน้ำสูงกว่าตัวเมืองตลาดและย่านเศรษฐกิจก็ถูกเสริมด้วยกระสอบทรายอย่างหนาแน่นเช่นกันหวังว่าจะต้านทานกระแสน้ำจนพ้นช่วงน้ำหลากนี้ไปได้ส่วนพื้นที่รอบนอกถือว่ายังคงวิกฤตนะครับเพราะว่าน้ำจากพนันคันคลองชลประทานริมแม่น้ำเจ้าพระยาพังลงมาเป็นจุดๆกระจายกันอยู่น้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนและไร่นาที่อยู่ต่ำกว่าเช่นบ้านของนางสนวนผาสุกถูกกระแสน้ำพัดนาข้าวเสียหายหมดขณะที่บ้านเรือนก็เสี่ยงที่จะถูกน้ำพัดจนพังจึงร้องขอเจ้าหน้าที่ไปช่วยขนย้ายข้าวของทรัพย์สินก่อนจะพังครับ
ช่วยมั่งแล้วก็จะขนไอ้นี้ไปก่อนจะให้เอาบนบ้านลงฉันกลัวบ้านพังอย่างเดียว เนี่ยแล้วถ้าเท่ามันไหลไหลไปอย่างนี้ฉันไม่ว่าจะให้กงบ้านนี่มันกงมันจะกงบ้านแล้วเนี่ย
น้ำที่ไหลบ่าลงพื้นที่ดูเหมือนจะทำให้บ้านเรือนที่ปริ่มน้ำมีที่อาศัยอยู่บ้างแต่ในความเป็นจริงแล้วระดับน้ำไม่ได้คลี่คลายลงไปเลยนะครับเพราะว่ายังมีน้ำเพิ่มมาอย่างต่อเนื่องสิ่งที่เสียหายมากสุดในยามนี้ส่วนหนึ่งก็คือนาข้าวเช่นนาข้าวนับพันไร่ในตำบลทับยาซึ่งเจ้าของนาได้แต่ยืนมองนาข้าวที่จะต้องจมน้ำไปกับตา
นี่ทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะน้ำมันลงไปเยอะ เยอะมาก มันลึกไปหมดแล้วอะ รถเกี่ยวลงไม่ได้มันก็หมดท่าแล้ว คนเกี่ยวไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยนะ เสียร้อยเปอร์เซ็นต์ทำอะไรไม่ได้
ในสองวันนี้น้ำที่ไหลบ่ามาถือว่าทรงตัวที่ทำให้ตลอดแนวผนังกั้นน้ำพอจะรับไหวแม้ว่าบางพื้นที่เจ้าของพื้นที่เองก็อาจจะถอดใจปล่อยให้ระบายน้ำเข้าท่วมได้แต่ก็ยังมีความกังวลใจว่าเมื่อน้ำเหนือไหลบ่าลงมาเพิ่มอีกจะรับมือวิกฤตนี้ได้ยากนะครับแม้ว่าในเขตของอำเภอเมืองจะยังคงรับมืออยู่และอำเภออินบุรีและพรหมบุรีจะสามารถทรงตัวในระดับที่ถือว่าวิกฤตก็ตามนะครับแต่ว่าผนังกั้นน้ำหลายจุดนั้นอาจจะมีการพังลงไปและบางพื้นที่เช่นอำเภอบางระจันและค่ายบางระจันขณะนี้ก็มีน้ำเริ่มไหลบ่าแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่เตือนว่าให้ชาวบ้านเตรียมพร้อมในการขนย้ายทรัพย์สินและชีวิตของลูกเล็กเด็กแดงนะครับขึ้นไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยครับคุณกิติครับ
ขอบคุณครับคุณมนตรีครับ ส่วนที่อ่างทองวันนี้เราจะไปดูที่วิเศษชัยชาญครับ วิเศษชัยชาญนี่เป็นอำเภอที่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซากแต่ว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาครับ เพราะว่าอยู่ๆบริเวณประตูระบายน้ำที่พระงามที่ตำบลพระงามที่อำเภอพรหมบุรีครับที่สิงห์บุรีน้ำทะลักเพราะว่าพังรอบๆประตูระบายน้ำนะครับน้ำได้ไหลลงสู่แม่น้ำน้อยแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็ไหลเข้ามาท่วมที่วิเศษชัยชาญนะครับตอนนี้ชาวบ้านที่นั่นทั้งวันก็ต้องพยายามอย่างหนักนะครับต่อสู้กับน้ำที่กำลังจะไหลเข้าไปท่วม ติดตามกับคุณปัทมพรบึงสว่างอยู่ที่นั่นครับ
กระสอบทรายสูงเกือบหนึ่งเมตรถูกนำมาวางกั้นในสูงขึ้นขนานกับแนวแม่น้ำน้อยยาวรอบตลาดศาลเจ้าโรงทองเขตเทศบาลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญที่เก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปีตั้งแต่เย็นวานนี้เพื่อพยายามรักษาตลาดไว้เพราะหลังจากที่บางส่วนเคยถูกไฟไหม้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และปีถัดมาก็ถูกน้ำท่วมหนัก ตลาดแห่งนี้ก็เพิ่งจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ชาวบ้านจึงไม่อยากให้เสียหายเพราะน้ำอีก
น้ำมันซึมมาตรงนี้เดี๋ยวเราทำไง
ต้องเอากระสอบทราย
บอกครับ บอกจะรีบเอากระสอบทรายมาโปะเลย เราไม่บอกผู้ใหญ่ไม่บอกใครเลย
ต้องบอก
เด็กๆเหล่านี้เรียกตัวเองว่ากลุ่มเด็กตลาดซึ่งหลายคนต้องหยุดเรียนเพราะโรงเรียนถูกน้ำท่วมและที่บ้านของพวกเขาก็เสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมอีกช่วงเวลานี้กลุ่มเด็กตลาดจึงคอยขี่จักรยานและเดินไปทั่วบริเวณเพื่อคอยเฝ้าระวังจุดที่น้ำจะเข้ามาได้เพราะอยากจะช่วยชุมชนบ้าง
เขาเตือนเราว่าไงครับ
เขาเตือนว่า น้ำจะขึ้นหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงละหนึ่งเซนครับ
เอ้ย ชั่วโมงละหนึ่งเซนครับ
ชั่วโมงละหนึ่งเซนเตือนเมื่อไหร่อะครับ
ครับ เมื่อวานครับ
เมื่อวาน แล้วเราเด็กๆเราทำอะไรบ้างครับ
ก็ช่วยกัน
ช่วยเขาก่อกระสอบทรายครับ
ก็กระสอบทรายครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านและเทศบาลตำบลศาลเจ้าโรงทองจะคอยช่วยกันสูบน้ำที่ซึมออกมาและจะเพิ่มความสูงของแนวกระสอบทรายไปตามระดับน้ำเรื่อยๆนอกจากที่ตลาดแล้วในอำเภอวิเศษชัยชาญยังมีบ่อตะภาพถึงประมาณหนึ่งร้อยแห่งหลังจากที่น้ำจากแม่น้ำน้อยทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วเมื่อเช้านี้ก็ทำให้บางบ่อที่มีตะภาพแม่พันธุ์อายุกว่าสองปีซึ่งเพิ่งจะเริ่มวางไข่ได้หลุดออกไปเป็นจำนวนมาก เมื่อเช้านี้หลังจากที่น้ำได้ทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วนะคะตะภาพที่มีอยู่กว่า ห้าพัน ตัวก็เหลือเพียงเท่านี้ค่ะสิบ สิบกว่าตัวที่คุณลุงสามารถจับได้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ บ่อตะภาพบ่อนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบหนัก ซึ่งในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ตะภาพทั้งหมดกำลังจะให้ไข่ ซึ่งจะถูกส่งออกไปขายที่ต่างประเทศรอบใหญ่ มูลค่านับล้านบาท และจะช่วยให้เจ้าของปลดหนี้ได้
ไข่มันราคาแพงตั้งมกราคมกุมภามีนามีนานู่นนะ ถึงสี่บาทห้าบาทแต่ แล้วมัน มันตอนนี้มันยังไม่ได้ราคา เขารออยู่นะฮะ
แม้จะไม่ทราบจำนวนตะภาพที่ยังเหลืออยู่ แต่ตลอดทั้งวันเจ้าของก็ยังคงเร่งนำกระเบื้องมาป้องกันรอบบ่อ โดยคาดหวังว่าตะภาพที่ยังอาจไม่ไปไหนจะไม่หลุดออกไปเพิ่ม ซึ่งจะต้องคอยระวังหากเกิดช่องทางที่ตะภาพจะว่ายน้ำออกมาได้ตลอดช่วงน้ำท่วมนี้ ที่น้ำยังคงทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะล่าสุดยังไม่มีข้อสรุปในการจัดการกับน้ำที่ไหลแรงออกมานอกเขตประตูระบายน้ำพระงาม ชาววิเศษชัยชาญจึงต้องคอยระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำน้อยอย่างใกล้ชิด ปัทมพรบึงสว่างข่าวสามมิติรายงาน
ช่วงนี้ครอบครัวข่าวสามยังคงเปิดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะครับ โดยท่านสามารถที่จะบริจาคผ่านได้หลายช่องทาง ชื่อครอบครัวข่าวสามช่วยผู้ประสบอุทกภัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบิ๊กซีพระรามสี่ครับ บัญชีกระแสรายวันเลขที่ สี่ หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง หรือบัญชีครอบครัวข่าวสามช่วยผู้ประสบอุทกภัย ห้าสี่ ผ่านบัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงเทพสาขาอาคารมาลีนนท์หมายเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ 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 แปด นะครับยอดบริจาคผ่านไทยพาณิชย์ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบเก้า บาทยอดบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพเมื่อ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาอยู่ที่ สิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทยอดสองบัญชีรวมกัน ยี่สิบสามล้านหกแสนแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับนอกจากนี้ท่านยังสามารถบริจาคผ่าน เอส เอ็ม เอส ข้อความละสิบ บาท พิมพ์สามแล้วส่งมาที่หมายเลข สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ส่งได้ทั้งระบบ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ True Move นะครับ เราจะพักเรื่องน้ำท่วมไว้เท่านี้ก่อนพักสักครู่ช่วงหน้าเรามีติดตามสถานการณ์หลังระเบิดที่สุไหงโกลกและเรามาดูเรื่องของชุมชนพอเพียงซึ่งเขาพยายามที่จะดูแลรักษาป่าที่อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับเพื่อไม่ให้น้ำท่วมอีกวิธีทางหนึ่งนั่นเองครับ